มินาสักเรนะสังสังอภบิโมติยามะอะระหังตัมมาตัมพุโตภะวาพุทังภะวานตังอภบิวาเทสวาคาโตภะวานาธโมพัมมังนะมาสมิ ปุปติปันโนภะคะว,โวะโรสาวกสังโฆตังังนามามิสาธุไมยังพันเตวิจุงวิจุงรักขณาธรรมยติสระเนาานะสมาปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมีไมยังพันเตวิจุงวิจุงรักขณาธรรมย จารณีนะสหปัญลานิยาจามะนโมัสสะะคทวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุธัสะนโมัสสะะคะวะโต มังกรนังกับชามิสัาขั้ระางนั่งกัชามิส้ที่ยังยนผมังตรั่งกับชามิสผู้ที่ยังงยืนังกรังนัชามิ ติยามีสังทาสรรมคชามิตุยามีพุทังสรรมคชามิตายามีธรรมมังสรรมคชามิ ตัดยามปีสังขังสระนังคัจจามิอามะทันเตปานาติปา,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 านาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยินนัตานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ กามิสุมิชาจาราเวรัมณีสิกขาดทางสมาธิยามิ อย่างกีวิ่งหาววิ่งหาจานผมเขาเขาบอกหวานเรามาดูนะจานใสม

i

สัตตุตานูาตาาวันสิงยอดชนนปปัตาคุลิมาละวันตาเอเตีิสานภัมัจจิตวะโมเนศวัจันเตชะตาพราะว่ตุเตชะยะมางคลานิขตตวานักกาตมุตระยิวะคาปิญยาเตญญายะโตวจวัจนางชนนตายะมะเจสันเตนะชมวิทิฏาจิตวะโมเน เชยมังกลาณิตาจาวิหายามติสาจกวาตเตโตวา่าิโกปิตัวมีรมตาิอาจวจปัจปฏิปัจจริโตะจิกวะมุนิโตะจัเตยสาบวตุเชยมังกลาณิตาโถปาท่เจิปวมาเหตเรียงปวนเถระุ้จนัชา ปะเตะเจวิตินาจิตวามุนิโตตันเตจัสราภวตุเตชยมังคาานิโตคาอาเตียติภูจเคานสุธาตหาธรรมราเวสุติชุติเมติปกาพิธานํญญาตาคาเ अहं <laughs> ขบนเครับขบนเครับขบวนเลยเปลี่ยนทำไมน่หนึเลยวไม่ได้ให้เเปลนาเหนอไปไต่ด้วยกันมาเหนอยไปไต่ด้วยกันโอ้ โยตโธภาวะออรหังสรมมาสัมมุทโธตวะคาตโตเยนะภะวะตาตมโมสุปาติปันโนยะสาภะวะโตาวะคัสมโฆอโนตรังปุญญมตัง โลกาสัตว์รังชา้าวพระพุทธนะครับอิมังสุปา,ายัยชนะสัมปันนงังสา,า,งา,า,งาร,ราาาาาีนังโฉชนงปุชะกัมวรังปุชะสาปุชีมาอิมานิมายังพันเต มาตกาพัตานิโนชย,ยามาสาธุนโนพันเตอิคูสังคโคอิมานิมาตกาพัตานิสาปริวารานิปติคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุ อาทีนันจายาตกานังกาละกะตานังทีคารตังอิตายสุขายอาิทาังโนธานังอุทิสามาตาปิตุนางยาตินังเปตานัง สักขาธีนังปุญญาภาคังอานุโมทันตุทิพวัตโุสัมปัาจตโตสัม,มิจัตโตสุขินังวัตเมธานังอโหธานังปรม a ต a d านัง